พี่ก็พันใช่ไหมมันไม่เคยไอ้ที่น่ะทำให้มันดูก่อน
พี่น้องครับนี่วันนี้เรา เป็นรายการชาโลเล่เข้าขุนครับ ไปขุนที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับ11ตัวครับชุดนี้11ตัวนะชาโลเล่อายุดีลำตัวยาวดีจัง พันแท้2ซี่ถึง4ซี่นะพี่น้อง ราคาวัว 35,750 บาทครับ พร้อมทำยานะครับทำยาให้พร้อม ค่ารถพร้อมค่ารถด้วยนะรวมอยู่ในนี้ค่ารถไปทุ่งเสลี่ยมก็ 4,000 บาทเนาะ พร้อมใบหรือว่า
พร้อมใบด้วยใบใหญ่ด้วย
พร้อมไปย้ายเลย
ยายจะโลหอก
ลงออกเจ้าของวัวออกอีกครับหมดแหละ
อ๋อไปย้ายเจ้าของวัว นี่ครับ ตัวที่1ไปแล้วครับผม
ว่างวันตัวไรลูกหัวมึงอยู่ระวัง
ไปอำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับค่ารถ 4,000 ค่าใบย้าย
ตัวกินบ้างตัวกระบะ เอาไป
ตัวละ70 บาทครับ
โลพันก่อนลูก
ค่าใบย้ายตัวละ70 บาทนะครับ11ตัวคูณ11 70คูณ11เข้าไปแล้วก็บวกอีก300ครับผม
เอ้ย
นี่เบอร์หูให้เรียบร้อย
ทางขวา
ไปเข้าขุนที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมครับ ปีที่แล้วเขาก็เอาของพี่โหน่งนี่นะปีที่แล้วเขาก็เอาไปแล้วครับผม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไปตัวที่1ไปแล้ว
ไอ้ ตาทอง แล้ว
รถก็เก่าคนขับคนเด็กท้ายก็แก่ครับวันนี้
ไอ้
ใช้บริการรถลุงแห้งวังว่าจบครับ
รถก็เก่าคนก็แก่
คนก็แต่ของก็สาวน้อยอ่ะสาวน้อย
รถเก่าคนแก่
สาวเหลือน้อย
ลุงแห้งวังว่าจบนะครับมีรถ6ล้อรับจ้าง
เอาไว้ลักหน้าอันนึงมัน
พร้อมบริการไปได้ทุกที่ครับ
มาละค่ะ
ต่อไปเขาจะออก10ล้อแล้ว
แล้วก็ลอยบ้าง
อีกนานไหมลุงแห้งกว่าจะได้10ล้อเนี่ย
ก็ไม่นานแล้วครับ
ไม่นานนะ
เนี่ยนี่ธกสเรียกไปละจะเอา
ธกส.เรียกไปแล้วนี่
จะได้ละ
มีที่นาก็ ไปเข้าธกส.ออกรถ10ล้อรับจ้างลากวัวครับมีงานข้างคาใดบอกลุงแห้งได้เลย
ดีกว่าที่ไป
เสร็จหรือยังครับอ๋อจะไม่เสร็จ
เก็บละใกล้ละ
ใช่ครับ2ตัวนี้ด้วย11ตัว หัวหูครบนะ ไปย้ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
พ่อทำไม เอาไปรักลูก
ฮะ
ไม่รัก
อะไร
ฉันได้ตัว
ก็นั่นแหละไม่เป็นไรใส่ไปเถอะ ไป
ดูครับ จุดประสงค์เดียวครับคือขายให้เวียดนามครับ อ้วนแล้วขายส่งออกต่างประเทศครับ รู้สึกว่าฟาร์มนี้ที่ไปส่งเนี่ยเขาจะทำอาหารเองด้วยเนาะ
อะไรนั่งนี่เอานั่งนี่
อ้าวตัวนี้สะพายรุดเนี่ย จับกันอีกแล้วตัวนี้
จริงไปตกปลาขึ้นอ่ะโอ้โห น่าจริงเลยไว้ต่อเราไปไหนที่ไปได้เราไปไทยที่ไกล ถ้าไปไทยสายก็ต้องเราต้อง
ไอ้นี่จะมั่งนะที่ว่าไอ้บี้เนี่ยที่เอาคนน่ะ
เนี่ยเราต้องไปเลย
แห้ง โอ้โห
ดูท่าคุณเดี๋ยวเอาดิ้งตั้งเลยคนดิ้งหัว
แล้วเชือกมันขัดไปแล้วอะ
ฮะ
เชือกขัดไปแล้ว
เอา
งานใหญ่ครับงานใหญ่
เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวผมรีบมา
งานนี้งานใหญ่ครับ
ไหนขัดไปแล้วโอ้โหต้นขัด
ขัดไปแล้วครับ
ให้ป้าไปเพื่อนพ่อมันป้าไม่ไป
ไป
แต่ให้ไปถึงเราไม่ได้หรอก
ไม่รู้ไปยังไงอะถ้าเคยไปสักทีก็ได้
รวมยานะครับฝังหูสองข้างครับโม่ฟ้ากับโม่สีม่วง แล้วก็ถ่ายพยาธิครับ แล้วก็ฉีดยาบำรุงครับไบโอคาตาลิน
ใครเคยไปล่ะ
ต้องเอาพวนมาใส่
คนเราอยู่ข้างนู้นเลย
มีไหมไปเอามา
ดูเกียรไป
ไป
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ไปเอาไม้กระตักมาดิ
เฮ้ย
ไม้กระตักอยู่นู่น ก้าวลูกก้าวลูกไป3ตัวแล้วไปสินไปพวนมาตัวนี้จุงที่เหลือ
ไปหมดนั้นต้อง
ขึ้นรถ
คล้องคอลอยดักก่อนทำไม นู่นต้องคล้องคอก่อนดู ตัวนั้นนะเดี๋ยวเอาเชือกพวนคล้อง
ครับครับ สินกำลังไปเอาพวนรอแป๊บ
เข้าด้วยนะ
โอ้ยตัวนั้นหรอมั้งน่ะแต่แห้งที่มันว่า
เดี๋ยวต้องรอดังนะเอาคนในนั้นมาโอ้คนในเก้มาหน่อยดิ
ภาคนู้น
อุ้ยต้องคล้องคอลอยก่อนอย่างนั้นไม่ได้ครับโอ้โหหล่อด้วยนะมาเนี่ย
อืม
หล่อด้วย
ไป
โอ้ยเดินเลยดู
ไป เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ลำตัวยาวเหยียดครับ
โอ้โหนั่นยังเดินไปโรงพยาบาลอะ ไปทุกวันเดินไม่เป็นเลย
ไปโรงพยาบาลได้โรคนั่นเลยนะ
ได้โรคอะไรมาเยอะ
ไอ้โรคขาเดินไม่ได้ <laughs> จากที่เดินได้เดินไม่ได้แล้วก็กินเลย
<laughs> มาครับ ใหญ่ๆลำตัวยาวๆครับ
ตัวยาวเป็นเรือเลยครับ
อีก 4 เดือนเจอกัน
เราแบ่งก็โอ้โหที่เป็นคนทำไมวะ
แล้วมันไม่ถึงอ่ะ
โอ้โหมันเตี้ยทำไม
อึ๊บโอ้โห
เกิดที่น้ำสูงที่โอ้โหกำลังมัวชายนั่นก็ไม่ได้สักทีไป มันวิ่งเลยนี่ลอยมาเลยนี่มา มัวช้า
ไม่ทันหรือ
พันเบอร์ล็อกไม่ต้องพันทำไม ไม่ได้ขึ้นไปไกลเท่าไหร่
ไอ้ทะลึ่ง
แค่นี้เนาะทุ่งเสลี่ยมแค่นี้ เข้าร้านหอยเข้าวังน้ำขาว
เข้าดูน้ำดิบ
ฮะ
น้ำดิบครับ
น้ำดิบไหนครับ
นั่นแหละน้ำดิบต้องเลยพวกไว้ไปหน่อยนะครับ
อ๋อเรื่องน้ำดิบไง โอ้โหนี่ยาวเหยียดเลยพี่น้อง ลำบึก
บอกนี่จะมาเนี่ยไรเสือไรเนี่ยเหมือนยาวัดแยกมาเนี่ย เรื่องน้ำดิบมันก็อะไรว่าอะไรเราแอบแอนอะไรวะทั้งนั้น อะไรเราแอนลูกเอี้ยงอะไรทั้งนั้นอ่ะลูกแอนมั้ง ของนั้น เคยบางงูเลยแล้วก็ลืมไปแล้วมา เอามา
ไป 35,700นะ เจ้าของวัวคนซื้อไม่ต้องจ่ายอะไรเลยจ่ายแต่ค่าวัวเพราะค่ารถค่ายาค่าไปย้ายรวมไว้ให้หมดแล้ว
ไปไป ไป
เบ็ดเสร็จครับ
ไป ไป
โอ้ตัว ในห้าตัว มานี่ไว้นี่แกมานั่งนี่
เนี่ย
คล้องได้แล้วอ่ะ คล้องได้ไปพันนู่นดิ
ไปยิงได้มือมันก็จะของ ปากไว้เลี้ยงเข้าไปด้วย
พันนู่นเลย
ไปต้องเข้ามากันไป
นั่นแหละสิน
นี่ก็แบ่งกันไหมเนี่ย อ๋อมันนับไม่ถึง12ตัวไหมต้องนับอ๋อต้องเอาหมอนี่ได้ก่อนเอา
แล้วก็ เอานี่ได้ก่อนหรือว่าเอาสองตัวขึ้นก่อนเอายังไง
เอานี่ได้ก่อนครับ
เอาเชือกมาครับเชือกสะพายไม่มีครับลุงแห้ง
เดี๋ยวมันจะ โอ้โอ้ โอ้ดูเชือกไอ้เชือกลอยก็พายดู
โอ้โห ล่ำจริงวะ
เชือกไปทางพวกรอบไปทุกวันมาตัวลงหมดอ่ะนั่งอัดเรือ
มีเชือกไหม
ซื้อใหม่ก็ได้
เชือกมา
เล่นส่วนไปให้
เดี๋ยว จ้าจ้า
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอสักครู่
ว่าดังไหมได้หนูเขาไม่ได้แล้วอันตราย
อันตรายทั้งหน่อย
ครับเดี๋ยวผมเอาพวกนี้ขึ้นไปเรื่อยๆก่อนก็ได้เนาะ
ตัวนี้มันดื้อ เราขึ
เรือต้องลือแน่นอนนะไป
้นที่หลัง
โอ้บอกเลยนู่นได้ลูกเก๋านู่นที ตรงลูกเก๋าอะเนาะ
มีรูเก๋า
ไอ้เหลือนอนหมดนะ
ช่างด้วยใช่ไหมเนี่ย
ช่างครับ
แล้วส่งคนมา
เมื่อกี้ไปช่างลูกเป๋าแล้วกู
ครับ
มามาเลยมา
ไป
ไม่ตามตัว
เฮ้ยนี่ ลุงอยู่นี่ทำไมลุงอยู่นี่ตามตัวของเขาไหม เอาแล้วมันอีกเลย คนนั้นมา ครับครับครับ
ไป
แล้วใครมันขับดังแล้วล่ะ
รับไปเลยที่รับไปกระเป๋าหรอก
ไม่ถึง
ปลาเลย ไอ้เยอะปากไปแล้ววันนี้อย่างนี้ ต่าง แม่งเชือกข้างรถมันแห้งเลย ไม่มี ก็รอดจน
เหลืออีกสองนะ รอสักครู่ อะไรครับ จุงเลยครับเดี๋ยวนี้จุงเลย
คนซื้อขายงัวไม่มีเชือกเลยต้องให้ไปหมดเลยนะทุกบ้านอ่ะโอ้ ให้เชือกข้างๆหมดเลย
ให้เชือกทีมงานม่วงไปเหรอเมื่อวานอ่ะ
อ่ะ
ให้เชือกทีมงานม่วงไปไง
แกเชือกขมดไปให้เนี่ย
แล้วเนาะ
ไว้แล้วเราติดนะ
ไป
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
10 ตัวแล้วเหลือหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะแทงสะพายใหม่ตัวนี้ รูเดิม นี่ตัวนี้มันดื้อครับ รอสักครู่
ปรับหูดู
จับเสร็จแล้วครับเรามีอุปกรณ์ดีของลุงแห้งนี่มีติดรถไว้นะ
ประจำครับมีประจำ
ใครหาติดรถไว้เลยเนี่ยที่หนีบจมูกวัวนี่ง่ายๆมันมีรูเดิม
เอานั้นออกไปเลย เอาไม้เส้นนั้นออกไปเลยนะออกจากหู นะไอ้คอนกันไปอันนึงออกไปเลยนะไว้ทำไม เอามันจะได้ตัดได้
ครับ ใครที่เจาะสะพายวัวบ่อยๆครับหาซื้อไว้เลยนะครับ
จะถูกเร็วไหมเดี๋ยวเวลาเราตัด
ครีมหนีบ
เอามัดนี้เอาไว้เอาตะไคร้ช่วยเอาหนุ่ม
จมูกวัว
แกจะเป็นหนีบนั่นออกมาเสือกอันเก่าแมวไว้ก่อนเยอะเขาจะว่าเราตัดเอาหนุกไปไหน
มีขายตามร้านขายยาสัตว์ทั่วไปนะอุปกรณ์เนี่ยครับ ร้อยเชือกไว้เหมาะเจาะเลยอ้ายา
รอยถอนแก่นไปได้หมดครับ
ง่ายครับเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายเลยครับ
ไก่ตรงไหนล่ะ
เอ้ยเอ้ย โอ้โห <laughs>
เราต้องเข้าใกล้ไม่ได้หรอกเขียวดีกว่ามั้ง เราต้องไกลไม่ได้เดี๋ยวใกล้มันใกล้มันเท้ามันนะ ดูว่า มันจริงเลย
แล้วก็เอาเคียวตัดเชือกเก่าออก
ได้แล้วลูกสวยแล้วเขาจะว่าเราเป็นขยันเขาว่า นี่เขากระทวงเรางัวไหมแกเนี่ย
นี่เอาเคียว ดึงเชือกเก่าออก
ทำไม่สวย
รถตรงมีติดไว้เลยครับเคียวครับ <laughs> อะไรบ้างกรรไกรเคียวกรรไกร
เขียวด้วย ตะไคร้ด้วย เข็มทิศจุ่มทิศยาได้ไอ้ส่วนดังมีหมดทุกอย่างครับ
ครับ
แต่ดีแหละไอ้ตัวยิงหูนี่แหละลูกชายไปทำฮักเฉยเลย
มีขายครับ
อ่ะก็ทำไอ้เจ๊ผองบอกไม่มีกันแหละ
มีกี่มี
เนี่ยอ๋อเดี๋ยวซื้อทุกตัวนะ
เดี๋ยวซื้อเขาไปเลย700อ่ะ
750 750บ่แม่น700เด้
750ทองซื้อไปเลย
ดีเลย
นี่ภูนี่ภู
ดูแล้วลูก เฮ้ยนะดีแล้วดีเนี่ย
มีเชือกจูงหรือยังครับ
ดีแล้วเอานั่นนะครับ
ตะกี้โอ้ทุ่งให้หมดเลยจริงๆนะเชือกจุงอ่ะ
เนี่ยเอามัดเลย เอามัดนั่น
เดี๋ยวกำลังจะมัด หนีบหูครับ
เป็นยานะเนี่ยเชือกเนี่ยเป็นยานะเนี่ย
เชือกเป็นยาไงได้
ยาแก้ปวดข้อหัวขาครับ
เชือกแก้ปวดไงได้
มันเป็นเคสครับเป็นถูกอะไรขึ้นมาอ่ะเนี่ยตัดออกจากดังนี่นะให้เมียทำเมียลอยอันนี้ลุดไปลอยแขนนั้นแขนเนี่ยเขาว่าเอาอันเดียวอันเดียวลูกเดียวอันเดียว ไม่ใช่ว่า ทำอันนึงไปได้สองอันสามอันนั้นก็ไม่ใช่ มันไม่ได้ลูกเดียว
ร้อยเสร็จแล้ว
จึ๊กนี่ต้องล็อกไปดังนี้เลย เอาเห็นบ่อย
ปล่อย
นี่
แล้วก็ เอาพวนนี่แก้เลยไหมแก้พวนไหม
แก้เลยครับแก้
เอาห่างเชือกเข้าพวนเลยลุงแห้ง นี่
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
วิธีจะแก้ง่ายๆครับ เอาหางเชือกนี่ร้อยไปงี้เลยมันดื้อมันดื้อ ร้อยไปเลยเวลาแกะพวนจะได้จุงไปได้เลย
เอาพร้อมเอาเลย
เอาทำปลายทำปมให้ดี
นี่ เอาเสียแค่เลย
แล้วใครจะจุงครับทีนี้
โอ้ยคนรู้ว่าพอดี
ใครจะจุงครับ
ไม่มีลูกเล่นเขาแล้วงั้นนะ
ยังไม่พูด
ไม่มี ขาเขาบอกว่าเดือนนึงให้ปล่อย ให้แขนอันนี้เดือนนึงปล่อยเลย
ปวด
หลุดแล้วนะหัวหลุดจากคอแล้ว
อ๋อนี่ไปให้ แห้งด้วยนะ ให้จุดได้ไม่เป็นไร แต่ว่าต้องรับคนนึง
ข้างบนต้องรับให้ไวเลย
พอรู้งี้มันต้องระวังนี่ว่าแหละเราก็ต้องระวังเนาะ ระวังไม่ได้อันตราย ครับครับไม่ได้ ไปรับคนที่ดู สิมันไม่เป็นไรแล้วสิมันเก่งก็งัวว่ะ รับเราถึงเนี้ยนู
รับเชือกที่ รับเชือกก็มาเดินเลยเชือกได้
ไปดูเลย
ไปเลย
ไปไม่ทำไมแล้ว ไป
ไปครับตัวสุดท้าย ติดครับตัวสุดท้ายติดครับ ไป
ไปกูนี่ไป ย้อนไปก่อนย้อน
ย้อนหน่อยย้อนหน่อย
ไอ้เหรอไอ้เหรอเอา
ไปสุดรอไป
มา
สินร้อยออกข้างเลยสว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 ย
ไป
เอาละ
ดึง
ตัวสุดท้ายครับ
สมุกเขา
อืม
เฮ้ยให้มันเลยก่อนไปเฮ้ย เอาเชือกเลยก่อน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 สั้นแต่ว่ายาวๆดูก่อน เลยยาวก่อนยาวก่อนไปเฮ้ย เฮ้ยไอ้ดูมาเฮ้ย
ไป
เฮ้ย
ไป
นั่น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 
ระวัง มันตีตะข่ายแล้ว
ไปโทษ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  ไปหนอนไปนอนดูไปนอน
ใจเย็นใจเย็นทำให้เป็นเรื่องง่ายๆหน่อยอย่าให้เป็นเรื่องยากอย่าให้เป็นเรื่องยาก เชือกเข้าตะข่ายสักนี้
โอ้ย
ขาเข้าตะข่าย
เราก็จำไม่ได้ที่
ระวังนะแก
ต้องเอาไปนู่นหนูเอาไปอีกเอาไปอีกเอา
ไปอีกนำไปอีก
ลึกไปลึกเลยนู้นเลยตรงนู้นเลยเดี๋ยวเราก็ถอยกลับได้ แล้วเอาไปยาวเดี๋ยวมันยันไปเลยไป เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไปก้าวไปลูก
เฮ้ย
ก้าวสิลูก
ทด มาเลย
ก้าวสิลูก
เฮ้ยข้างนั้นไปดูไปดู
เดี๋ยวบอกว่าประกัน
เออ
สีแสนไม่เหลือง
บอกไม่ใช่ธรรมดา
เออ
เอาเดี๋ยวก่อนให้แม่เข้าตะขายก่อน
เออเข้าแล้ว
ขายก่อน
เออ
เดี๋ยวก่อนนะเซน
ติดบอลเลยอาจารย์
ไม่
สองตัวได้มั้ง
มวยมีค่ายไปแล้วอันตราย
ป้องกันไว้ครับ <laughs> มันไม่มีตำราแล้ว
ไม่มีตำราทบไม่ฟังเสียง
วัวไม่มี มันไม่มีตำราครับเรามันมีตำรา
มวยมีตำรามวยค่ายไม่มีด้วยโอ้โหไม่ได้ มันรอเราไม่ฟังเสียงเลยนับไป
เอาให้ปลอดภัยไว้ก่อน
ติ๊กละเอ้ามาถอยมา เดินถอยมาดูถอยมา
ปล่อยเลยไง
ครับถอยเลย เดินถอยมาถอยมาอยู่ที่ริมนี่
ที่เริ่มอยากจะ ถอยพูดอ่ะ พูดนี่หว่า
ถอยมานั่นละไปตัวไปอยู่นู่นให้ได้
วัวแล้วมัน
เออครับเลยเดี๋ยวมาหน่อยสั่งละ
แล้วของเราจะได้ตัวเท่าไหร่แฮะขนาดอย่างนี้ยังได้แค่30,000
ไอ้จะไปพูดทำไม เราก็ได้30,000เรียกว่าอีก5 ปี ทำไมจะไม่ได้ ทำไม เราทำไงก็ได้ทำได้นะ
อันนี้มีผ้ายางแผ่นยางปิดท้ายป้องกันอะไรลุงแห้ง
กันมันตีนมันตกครับ
กันเท้าหล่นหลุดออกจากตะข่ายป้องกันสิ่งปฏิกูลตกหล่น
เราหล่นเท่าไหร่ แต่ทั้งนั้นนะครับ
แบบนี้ปลอดภัยจากตำรวจไหม
ปลอดภัย
ปลอดภัยนะไม่โดนข้อหาเนาะ
แต่มันก็ยังทรมานสัตว์อีกอะ
ได้แก เจ้านายก็เอาจนได้นะ
มัด
มาพอมาป่ะ
โดนทรมานสัตว์อีก
ทรมานสัตว์เนี่ยนะโอ้โห
โอ้โห ไปเดี๋ยวเราไปที่กิโลนะครับเดี๋ยวไปดูว่าตกโลเท่าไหร่เนาะ
ไปแล้ว
ไม่ได้ลงมา
ไปแล้ว
เสร็จเรียบร้อยก็พร้อมออกเดินทางครับพร้อมไปชั่งกิโลนะ ก่อนจะออกจากตลาดก็พ่นยาฆ่าเชื้อก่อนครับ ช่วยป้องกันโรคปากเท้าเปื่อยครับป้องกันดีกว่ารักษานะพี่น้อง อะไรที่ป้องกันได้เราก็ป้องกันกันไปครับเราต้องทำนะครับสิ่งนี้ต้องทำ เป็นกิจวัตรประจำวันเลยแหละครับเราต้องทำเป็นประจำครับ อ๋ออ้าว วันนี้ลูกพี่เราเอาดีครับพ่นข้างบน เสร็จแล้วทำยังไงครับข้ามฝั่งครับพี่น้องข้ามฝั่งไปชั่งกิโล อยากจะทดสอบน้ำหนัก หน้าตลาดมีกิโลนะครับมีที่รับซื้อ ผลผลิตทางการเกษตรครับซื้อมันซื้อข้าวโพด นิ่มจริงๆครับลุงแห้งครับรถเข้ากิโลนิ่มจัด เสร็จแล้วเดี๋ยวรอบินนะครับ น้ำหนักเท่าไหร่ 4540 4540ครับผมน้ำหนักมาแล้ว 4,540 หาร 11 ตัวละ412กิโลกรัมนะ412ครับ35700 หาร 412 กิโลกรัมละ86บาทครับราคาวัว ชาโลเล่เข้าขุนณวังประจบวันนี้นะครับ กิโลกรัมละ86บาทครับ รวมยารวมค่ารถแล้วเรียบร้อยครับผม